เออแฟนคลับพี่ฮั่นคะวันหลังช่วยทำป้ายไฟให้พี่กีตาร์บ้างได้ไหมคะถึงจะแก่แล้วก็อยากมีป้ายไฟบ้างอะไรบ้างนะคะอ่ะเสียงหน่อยเสียงชั้นสอง อ่ะฝั่งซ้าย อ่ะฝั่งขวา อ่ะตรงกลางอย่ายอมแพ้ พร้อมไหมคะถ้าพร้อมที่จะเจอฮั่นแล้วนะคะขอเสียงปรบมือต้อนรับฮั่นเดอะสตาร์ค่ะ
เธอถูกใจเหลือเกินหน้าตาเธอน่ารัก ถูกตกหัวใจโหลดไวเหลือเกินหน้าจอมีแต่รักรักอยู่ดีๆไม่ทันระวังไม่ทันได้ตั้งตัวเธอก็มาพัวมาพันฉันเจอส้มเลยแล้วเกิดอาการที่มันสั่นสดไม่มีเหตุผลต้องทุกข์ต้องทนต้องนอนทรมาน เธอเข้ามาแฮกจนติดและเธอบิดใจของฉันจนจะทนไม่ไหว เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทุกวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา เธอบิดมันเข้าไปกูกะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดมันซะก่อนพอแล้วพอขอความเห็นใจ ปั่นกันจนฉันหมุนปวดกันจนฉันเผลอพอทีเถอะนะครับ โทรไปก็ไม่เจอไหลเธอจนฉันหัวใจมันจะแห้งครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยเธอเข้ามาบดมาบิดไม่ไว้ชีวิตต้องดีลีทันทีที่สาเธอจู่โจมเข้ามามันทำให้ฉันนั้นบ้าชอนใจเข้ามาในไวรัส เธอเข้ามาแฮกจนติดและเธอบิดใจของฉันจนจะทนไม่ไหว เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทุกวันจะเบี้ยวไปเบี้ยวมา เธอบิดมันเข้าไปกูกะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดมันซะก่อนพอแล้วพอขอความเห็นใจ เธอบิดใจฉันไปบิดใจฉันมาบิดกันซะเพลินเธอบิดแรงเหลือเกินบิดกันทุกวันจนเบี้ยวไปเบี้ยวมา เธอบิดมันเข้าไปก็กะเอาให้ตายกะเอาให้พัง เธอบิดมันสักหน่อยถูกมาแล้วพอขอความเห็นใจ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมฮั่นเดอะสตาร์แปดครับ เป็นไงบ้างสบายดีไหม ตะกี้เพลงชื่อเพลงชื่ออะไรนะ เพลงอะไรนะไม่ได้ยินอ่ะ อีกทีหนึ่ง โอเค อยากจะบอกว่าสำหรับเพลงตะกี้เนี่ยก็เป็นซิงเกิลแรกของผมนะครับแต่ไม่ใช่มีผมคนเดียวที่มีซิงเกิลต้องบอกว่ามีน้องๆอีกเจ็ดคนเดอะสตาร์แปดไม่ว่าจะเป็นแกงส้ม โดม สมายเฟรมฮัทแคนและอีกคนหนึ่งใคร ใครสต็อปแน่เสียงไม่ดังเลยใครนะอีกคนสุดท้ายเนี่ยสต็อปโอเค เพลงต่อไปที่ผมจะร้องเนี่ย ผมอยากจะบอกว่า ผมเคยไปร้องมาแล้วแต่ไม่รู้ทุกคนจะจำได้หรือเปล่า รักทุกคนเหมือนกันครับ สำหรับเพลงต่อไปไม่รู้ทุกคนจะจำได้หรือเปล่าวันนี้ผมมาคนเดียวครั้งที่แล้วที่ร้องเนี่ยไปร้องด้วยกันสามคน มีโดม มีผมและแกงส้ม วันนี้มาคนเดียวอยากให้ทุกคนช่วยกันร้องนะครับ ไปครับสำหรับเพลงต่อไปทุ้มในใจครับ เสียงอย่าขาดเสียงอย่าขาดมาเรื่อยๆมา
นี่คือทำนองแห่งความหลังระหว่างเราได้ยินเมื่อไรยิ่งนึกถึงวันเก่าจะนานแค่ไหนก็เพลงนี้ของเรา ยังชุ่มอยู่ในใจ เพลงแห่งความรักที่จะร้องเป็นอย่างไร วันที่เงียบเหงาเธอจะคิดถึงเพลงของใครตั้งแต่จากกัน วันนี้เธอเป็นไง ฉันอยากจะรู้มันนาฬิกามันไม่เคยขี้เกียจเดินและวันเวลาทำให้ทุกทุกสิ่งเปลี่ยนไปในความทรงจำดีๆทุกอย่างยังคงเก็บไว้ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป ยิ่งเวลาว่างที่ไรในใจก็ยิ่งโหยหา ยังคงมีบทเพลงของเราเมื่อวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังชุ่มในใจ เข้าฮุกอีกรอบช่วยกันร้องนะ ยังคงมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนยังมีแต่เธอเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนไป อย่ายอมแพ้เขามา เรามือวันวานได้ยินเมื่อไรหัวใจยังเป็นอย่างนี้ ให้เวลามันหมุนไปนานเป็นปี แต่เพลงนี้ยังชุ่มในใจ ต่อให้เราไม่พบไม่เจอเป็นปี แต่เพลงนี้ยังชุ่มในใจ
ผ่านไปแล้วนะครับกับเพลงที่สองเป็นยังไงกันบ้างสนุกไหม โอเค สนุกใช่ไหม ผมอยากจะบอกว่าเพลงต่อไปเนี่ยถ้าใครไม่เต้นด้วยเนี่ย ผมงอนนะ งอนนะ อ้าวเสียงมาครับขอเวลาอ้าวเสียงมาเสียงเสียง สำหรับเพลงต่อไปเนี่ย ผมจะบอกว่าภาษาอังกฤษเนี่ยผมก็ไม่ใช่ย่อย อ้าวอ้าวไม่เชื่อเหรอไม่เชื่อเดี๋ยวฟังเพลงนี้นะมีภาษาอังกฤษเยอะด้วยอ้าวมาเพลงต่อไป ลุย
ก็ไม่รู้อะไรทำให้เราต้องกลับมาพบกับเธอ วันและคืนยังคงคิดถึงเพียงเธอใจหนอใจมันยังคงฝันละเมอและเพ้อจนหมดใจทุกวันและคืนที่พ้นไปหัวใจเธอเอ่ยแค่รับฟังกัน ไม่เธอ มันมีแค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาเบากระซิบไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One two three four five I love you six seven eight nine I love you every day and night I love you oh my darling oh oh my darling you ก็ไม่รู้ทำไมวันทุกวันที่ผ่านที่พ้นเลยไปใครสักคนยังคงคิดถึงและรอวันเวลาที่เธอจะพูดตรงๆว่ารักกันหมดใจทุกวันและคืนที่พ้นไปหัวใจเธอเอ่ยแค่รับฟังกัน ไม่เธอ มันมีแค่ฉันและมีแค่เธอที่อยู่ด้วยกันเท่านั้นในโลกใบนี้มีเพียงแค่เราที่อยู่ด้วยกันสองคนกระซิบฉันเบาเบาเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ One two three four five six seven eight nine every day and night Oh my darling oh oh my darling เพียงเท่านั้นในโลกใบนี้แค่เรามีแค่สองคนกระซิบฉันเบาเบาเอาสิไม่ต้องอายว่าเธอรักฉันแค่ไหนอยากรู้ อาจจะมีแค่เราเพียง มาพบเจอไม่ใช่ฝันแค่เราเพียงเราไม่ได้ละเมอรักของเธอเธอเธออย่าปล่อยให้ฉันต้องรอ รอรอเกิน One two three four five อีกที Every day and night I love you Oh my darling oh oh my darling One two three four five I love you Six seven eight nine I love you Every day and night I love you Oh my darling oh oh my darling
ไปแล้วกับเพลงตะกี้เป็นไงครับภาษาอังกฤษบอกแล้วได้ยินชัดเจนไหมถ้าไม่ได้ยินจะพูดให้ฟังอีกที Everybody I love you อะไรนะครับ อะไรจะดูท่าฮันฮอตฮาร์ดอะไร เดี๋ยวนะครับ อยากดูฮันฮอตฮาร์ดเหรอครับโอเคครับ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่ในมินิคอนเสิร์ตฮันฮอตฮาร์ดแล้ว ผมอยากจะบอกเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนี่ย ถ้าเพลงเปิดมาปุ๊บผมรับรองถ้าเออถ้าเพลงเปิดมาเสียงไม่ดังเนี่ย ไม่ได้อยู่ในฮันฮอตฮาร์ดนะโอเคเพลงมา
ไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้นเธอก็รู้อะไรที่สำคัญกว่าเมื่อเพลงสุดท้ายดังขึ้นมาแล้วฉันไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้เธอต้องพบกับใครที่เขารอเธอแต่ตอนนี้ฉันคงไม่รอแล้วเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉันอาจจะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้แต่จะถามเธอถ้าบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธออยากได้กี่ครั้งและก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม ไม่เรียกร้องอะไรทั้งนั้นฉันแค่ขอให้เธอเป็นเพื่อนคุยก่อน Just wanna be with you all night ถึงไม่ได้มีคืนที่สองฉันก็พร้อมจะทำคืนนี้ของเราให้มันสำคัญนะที่สุดเลยเพราะเธอเธอคือสิ่งที่สวยงามที่พรุ่งนี้ฉัน จะไม่มีวันได้เจอแล้วฝันอยู่หรือฉันอาจจะฝันอยู่ก็ยังไม่รู้แต่จะถามเธอ บอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธออยากฟังกี่ครั้งแล้วก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม บอกมาคืนนี้แฮะแฮะอยากได้กี่ครั้งได้ถ้าฉันจะบอกรักเธออยากได้กี่ครั้งและก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธอ ต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งบอกมาคืนนี้ อยากได้กี่ครั้ง ถ้าฉันบอกรักเธออยากได้กี่ครั้งและก่อนหมดคืนนี้ อยากได้กี่ครั้งถ้าฉันบอกรักเธอต่อให้เป็นร้อยล้านครั้งก็ยอม
เสียงมาให้ชื่นใจหน่อยเร็ว ก็ผ่านไปแล้วนะครับสี่เพลง ผ่านไปสี่เพลงจำเพลงแรกได้ไหมเพลงอะไรที่ผมร้องอ่ะ โอเค ไงก็ฝากหน่อยแล้วกันนะครับอ่า สำหรับเพลงที่ผมร้องไปเนี่ยก็เป็นซิงเกิลแรกของผมนะครับตอนนี้ดาวน์โหลดได้แล้วกดดอกจันหนึ่งสองสามห้าศูนย์ศูนย์เก้าแล้วอย่าลืม โอ้โหดีมากเลย อยากจะบอกว่าสามารถเข้าไปเลือกเพลงน้องๆได้อีกเหมือนกันนะครับ เห็นผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงขนาดนี้เนี่ย แข็งแรงไหม แรงไม่เปลี่ยนปลักรักไม่เปลี่ยนแปลง อยากจะบอกว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้ขนาดนี้เนี่ยออกกำลังกายสม่ำเสมอ ซ้อมเต้นบ่อยๆซ้อมเต้นเพลงผมเยอะๆ แต่ มีวิธีทางลัดถ้าใครอยากสุขภาพร่างกายแข็งแรงบุคลิกดีเนี่ย ถาม Slim Up ได้เลยสุดยอดน่าเสียงหน่อยเสียง อยากจะบอกว่า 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 ขอบคุณครับ ทุกคนรักผมขนาดนี้เนี่ยตอนนี้ใจไม่รู้ไปอยู่ที่ไหนแล้ว อยากจะบอกว่าตอนนี้สงสัยใจอยู่กับทุกคนเพราะว่าผมเผลอรักหมดใจหมดแล้ว เริ่มกังวลเริ่มสับสนเต็มที เรื่องที่มีเกิดคำถามข้างใน ก็ที่เป็นมันคือคืออะไร ไม่เข้าใจตัวเองอยู่ทุกทุกที บอกตัวเองว่าอย่าไปคิดกันเลย ระหว่างเราไม่ควรจะเป็นเช่นนี้ แต่ยิ่งนานก็ยิ่งไม่ค่อยจะดี ใจฉันนี่มันเริ่มไม่เหมือนเดิมมันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟัง ก็ใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ เกินกว่าคนคนหนึ่งที่คุ้นเคย เกินกว่าคนที่คุยกันไปงั้นงั้น แต่ยิ่งนานเท่าไรก็ยิ่งหวั่นไหว ใจฉันมันไม่เกินกว่าที่ เคย มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟัง ก็ใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอท่าทางมันคงจะเพลอรักเธอหมดใจ มันเกิดอะไร กับหัวใจ ควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างจะห้ามยังไงก็ไม่มีทางให้มันหยุดคิดถึงเธอ จะบอกยังไง ก็ไม่ ฟัง ก็ใจมันยังเรียกร้องหาเธอ คนเดียวในใจชัดเจนคือเธอถ้าทางมันคงจะเผลอรักเธอหมดใจ ขอบคุณครับผมสนุกไหม สนุกขอเสียงดัง
สามีแล้วนะคะไม่ต้องอิจฉานะคะสามีมีแล้วลูกสองจะเอาเหรอคะทิชชู่เหงื่อฮั่นเนี่ยนะคะ อ๋อเหรอคะเอาเงินซ้ำอีกนิดนึงแบ่งแบ่งแบ่งเป็นสองส่วนนะเดี๋ยวเขาจะเสียใจนะน้องฮั่นนะคะ อ่ะโอเค ซับปากน้องฮั่นสักนิดนึงแล้วกันนะคะ อ่ะคันนี้ใครจะเอาอันนี้โดนปากฮั่นแล้วนะคะ อันนี้โดนปากฮั่นแล้วค่ะเออเอาแบ่งฝั่งนี้เอาไปแบ่งกันนะลูกนะเอออ่าคนนี้คนนี้เขาขอก่อน อ่ะ เออคุณน้องผู้ชายจะเอาด้วยเหรอคะ เออต้องพิจารณานิดนึงนะคะฮั่นฮั่นขาขอซับอีกนิดฝั่งนี้อยากได้นะคะ
ได้ครับ
ถูปากเลยแล้วกันนะคะถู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 เออ อ่ะ ให้อ่ะ คุณน้องคุณฮั่นให้คนไหนคะ
คนไหนก็ได้ครับ
อ่าให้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 ผู้ชายบ้างโอเคโอเค
ผมรักทุกคนเลยครับ ให้หมดเลย
เอากลับไปเป็นที่ระลึกนะคะคุณน้องขา อ่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณท่านมากๆเลยที่ให้เกียรติงานสลิมาวันนี้นะคะก็อยากจะให้อาหารแนะนำหน่อยแล้วกันว่ามีวิธีการดูแลนะคะตัวเองยังไงบ้างคะถึง fit and firm ขนาดนี้อ่า
ก็ โดยปกตินะครับก็ถ้าอยากร่างกายสุขภาพ fit and firm อย่างนี้ก็ต้องบอกว่าต้องออกกำลังกายสม่ำเสมอครับแล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอเลือกกินอาหารที่ถูกวิธีนะครับกินอะไรที่เป็นประโยชน์กับตัวเองมากๆเข้าไว้ครับ
ใช่แล้วนะคะหรือว่าถ้าใครเนี่ยรู้สึกว่าเอ่อออกกำลังกายแล้วไม่มีเวลานะก็อาจจะมาใช้บริการของเราก็ได้ Slim Up Center นะคะเอาเป็นว่าตอนนี้เราบอกแล้วว่าใครที่ถือบัตรเครดิตนะคะโอ้โหคุณสโมนะคะเป็นแฟนคลับน้องฮั่นด้วยใช่ไหมคะโอ้โหเรียกได้ว่าประทับใจอะไรในฮั่น
แข็งแรง
แข็งแรง แข็งแรงทุกสัดส่วนนะคะไม่งั้นจะไม่เต้นเก่งขนาดนี้โหวตไปเยอะไหม
ก็เยอะอยู่ค่ะ
เยอะอยู่คือเป็นแฟนคลับน้องฮั่นตั้งแต่สมัยเดอะสตาร์เลยตั้งแต่แรกๆเลยโหวตกระหน่ำเลยนะคะโอ้โหแสดงความยินดีด้วยนะคะคุณอะไรคะ คุณเก๋นะคะคุณเก๋นะคะก็เรียกได้ว่าวันนี้นะคะมา เป็นแฟนคลับน้องฮั่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะประทับใจอะไรในตัวน้องฮั่นคะ น่ารักนะคะเต้นเก่งนะคะหลายๆคนก็ชมฮั่นอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะคะขอโทษนะคะฮั่นค่ะโอเคคนนี้อ่ะให้ยืนใกล้ฮั่นก็ได้อ่า นะคะประทับใจอะไรในตัวน้องฮั่นด้วยคะ
น้องฮั่นน่ารัก
น้องฮั่นน่ารักนะคะแล้วก็เรียกได้โหวตไปเยอะไหม
เยอะมาก
เยอะมากเลยนะคะโอเคค่ะคุณอะไรคะ
รัตนาค่ะ
คุณรัตนาคุณรัตนานะคะคุณรัตนาก็เรียกได้เป็นแฟนคลับน้องฮั่นเหมือนกันนะคะ
ติดตามตั้งแต่รอบมาแรกๆออดิชั่นเข้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ประทับใจอะไรเหมือนแบบถูกชะตาหรือว่ายังไงคะ
ใช่ค่ะถูกชะตามากค่ะ
อ่าวันนี้เรียกได้ว่ามีโอกาสแล้วอยากจะบอกความในใจอะไรกับฮั่นบ้างไหมคือเอออันนี้ฮั่นต้องรักแฟนคลับไว้นะเออนี่เขามาเพราะฮั่นเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่อะไรคะ
นกกี้ค่ะ
พี่นุกกี้นะคะพี่นุกกี้
มาจากพันทิปนะคะ
มาจากพันทิปนะคะให้ให้ฮั่นมอบให้ฮั่น ให้น้องฮั่นด้วยนะคะก็เรียกว่าเป็นแฟนคลับที่รักน้องฮั่นทุกคนนะคะเรียกว่าประทับใจอะไรในตัวน้องฮั่นบ้างคะพี่คะ
เออ เป็นเดอะสตาร์คนแรกนะคะที่ประทับใจทั้งในเรื่องของการร้องค่ะ การเต้นนะคะแข็งแรงมากนะคะแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเชื่อพี่ม้า พี่ฮั่นเนี่ยมีเซ็กซ์อ p พิลสูงมากจริงไหม
คือประทับใจตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะคุณอะไรคะ
แจนค่ะ
คุณแจนนะคะประทับใจอะไรตัวฮั่นบ้าง
หล่อเท่เร้าใจค่ะ
หล่อเท่เร้าใจอ่ะก็ได้ว่าทุกคนเนี่ยเป็นแฟนคลับน้องฮั่นทุกคนเลยนะคะวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมอบ gift voucher ให้กับทุกท่านมูลค่าคนละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะเรียนเชิญพี่เดียค่ะ นะคะเป็น manager ของเซ็นทรัลลาดพร้าวนะคะเชิญพี่เดียตรงนี้เลยละกันค่ะ เอาเป็นว่าตรงนี้ตรงนี้นะคะโอเคมอบให้กับน้องๆเลยละกันนะคะโอเค เดี๋ยวนะคะเชิญถ่ายรูปได้เลยค่ะ ฝั่งนี้คุณน้องค่ะคุณน้องมาฝั่งนี้เลยค่ะ ขอที่พี่ยืนตรงนี้แล้วกันเนาะ โอเคค่ะขอบคุณแฟนคลับทุกคนมากๆเลยค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะอนุญาตให้หอมฮั่นคนละทีอ่ะ อุ้ยตายแล้ว โอ้โห อ่ะโอเคกอดกันรักกันนะคะอ้าวหมดเวลาหมดเวลานะคะขอบคุณมาก นะคะอันนี้ก็เป็นศิลปินตัวอย่างนะคะที่หลายๆคนก็ชื่นชมกันนะคะ โอเค เดี๋ยวหลายๆคนจะอิจฉากันไปนะคะโอเคค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะเอาฝั่งนี้ โอเคเอาฝั่งนี้หน่อยอ่ะถ่ายรูปให้เขา อ่ะพี่คนนี้กอดไม่ปล่อยเลย ลงไปลดความอ้วนก่อนไหม Slim Up Center ขอบคุณขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณแฟนคลับทุกคนเดี๋ยวลาก่อนมาคุยก่อนมาลาน้องๆก่อนมาลาน้องๆก่อนนะคะก็วันนี้นะคะก็ก่อนจะจากกันไปอยากจะให้ฮั่นเนี่ยได้พูดอะไรกับแฟนๆทุกคนที่เรียกได้ว่าเขาตั้งใจมาหาฮั่นโดยเฉพาะเลยค่ะ
ครับก็ต้องบอกว่าวันนี้สนุกมากนะครับ ก็ยังไงต้องขอบคุณทุกคนที่มาให้กำลังใจมากในวันนี้นะครับ ขอบคุณจริง ๆ ก็ บางคนเนี่ยผมยังไม่เคยเห็นหน้าเลยแต่รู้สึกว่าผมรักทุกคนเหมือนที่บางคนที่เคยเห็นหน้ามาแล้ว ก็ยังเจอมาให้กำลังใจกันตลอด เอาเป็นว่าหวังว่าเราจะได้เจอกันต่อไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็รักผมนานๆผมก็จะรักทุกคนนานๆด้วยครับ
โอเคค่ะขอบคุณท่านมากๆเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
มีของมอบให้ด้วยนะคะจากน้องแฟนคลับนะคะอ่าขอเสียงปรบมือและขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับฮั่นอีกครั้งหนึ่งค่ะ
บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะเอาละค่ะอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะเราจะมีดารารับเชิญตอนนี้มาแล้วนะคะกับคอนเซ็ปต์ Slim Up by Time Machine นะคะคุณเมื่อคุณอ้วนคุณก็สามารถหุ่นดีได้เหมือนกันนะคะเดี๋ยวจะพบกับน้องเจนสุดามาโตนะคะ